อย่ามาลองเสียงกันนะครับผม4 ปาก GMK ครับผม กับรถ เชฟแต่งซิ่งครับผม เดี๋ยวเรามาดูลมกันว่าลมมีเท่าไหร่ ลมมีเท่าไหร่
ไม่ถึง100ประมาณ 90
ลมประมาณ 90ครับผม เดี๋ยวเรามาลองฟังกัน เอาเลย โอเคขอบคุณครับ